สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง หน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยนอกจากขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้า หุ้นดาวโจนส์คืนนี้วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองเดือนห้าจะเดือนพฤษภาคมจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมห้างเสงของวันที่ยี่สิบสอง ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันก่อนจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาจะแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อจะได้ เข้าใจกันเนาะ สำหรับดาวโจนส์รอบปกติวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้า ให้ไปที่เด่น เก้าแปด วิ่งลูด สำหรับผล สามตัวบนหกเจ็ดเจ็ดโอ้โหมาเบิ่นอีกแล้วเนาะจะสำหรับ ดาวโจนส์นี่มักมาเบิ่นคักเนาะ อ่าสำหรับบนของเฮาพลาดไปจ้าสองตัวล่าง แปดสองมาตรงตรงแปดสอง สองตัวล่างจะตัวเน้นเต็มเต็ม ตรงตรงเด่นแปด วิ่งรูดแปดมาอ่าถ้าจำบ่ผิดนี่เก้าสี่นี่ไปเขานี่วีนี่เอ่อดาววีอีกเนาะ สำหรับเก้าสี่เนาะจ้า อันนี้คือผลสรุปดาวโจนส์ของวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาจากตามนี้เลยกันแนวทางของเฮามา แนวทางของเฮามาล่างจ้ะสองตัวล่างตรงๆตัวเน้นเต็มเต็มแปดสอง สำหรับดาวโจนส์คำคืนนี้กะ ตามต่อละกันเราจะลุ้นกันต่อจากแนวทางของเฮาสิ มาตามสูตรหรือบ่สีเดินดีให้หรือบ่อันนี้กะรอลุ้นไปด้วยกันจ้ะ จังไรกะเบิ่งไว้เป็นแนวทางแต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจ้ามีเข่าแล้วก็มีหลุด ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายๆจ้ารับชมไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะแอดจอยกะ คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า ลุ้นกันไปแบบสนุกสนานเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมกับฝากด้วยละกันเนาะจ้ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะขอคนละ หนึ่งไลค์คนละ หนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆก็ มีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับ ดาวโจนส์รอบปกติ คืนนี้ สำหรับเลขเด่นให้ไปที่เด่นโอ้โหเด่นตัวเดิมเก้ากับแปด วิ่งรูดจ้า อ่ะใกล้ แนวทางสอบมาเลขเบิร์ดเนาะจากการติดเบิร์ดแปดแปดกับขอติดเบิร์ดแปดแปดเก้าเก้าไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะเผื่อไว้อ่าเผื่อมา เลขเบิร์ดเนาะจ้ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าดาวโจนส์มักมาเลขเบิร์ดเนาะ เด่นเก้าเก้ากับแปดแปดวิ่งรูด สำหรับเบิ้ลก็คือเก้าเก้าแปดแปดสำหรับเบิ้ลเลขเด่นของเฮาเนาะจ้ะ อาสายวิ่งสายรูดถ้ามักถ้าชอบกันนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะเผื่อมักเผื่อตัวถ้ามีตัวมักตัวชอบเนาะเด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวจ้ะ สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจับคู่ไปที่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม ตามด้วยเก้าสอง นี่คือเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้ะสำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปด เอางวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่มาแปดสอง แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดศูนย์ ตามด้วยแปดสี่ อ่า สำหรับ ตัวเน้นจ้า วันนี้ขอเน้นไปที่ แปดศูนย์กับแปดสี่ เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจะขอเน้นไปที่ เก้าสามเก้าสี่ อันนี้คือหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาค่ำคืนนี้จะวันที่ยี่สิบสองเดือนห้าจะแนวทางของเฮากะสิประมาณนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดกะจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเราจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบจัง คอยตามจ้าถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า